รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง สาม และช่อง สาม เอช ดี ร่วมกับบริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ท้าพิสูจน์ Return
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเหมภูมิพาดิตนิตยารสครับ
ต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าพิสูจน์ Return
ท้าพิสูจน์รีเทิร์น
ร่วมเสนอโดยกระทิงแดง
วันนี้ท่านคณะกรรมการของเรายังอยู่ แต่อาจจะไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่
ทำไมครับ
บางท่านเนี่ยไม่รู้ไปทำ baby face อะไรมาหรือเปล่าเด็กขึ้น
ครับ
ใช
บางค่นดูเซ็กซี่ขึ้น
หมายถึงกรรมการเหรอ
หมายถึงกรรมการครับ ไม่ได้หมายถึงพิธีกรอ่ะไปกันเลยครับ ท่านแรกครับ คุณหมอก้องสรวิทย์ครับ
ท่านที่สองแพทย์ณปภาค่ะ
คุณชมพู่ก่อนบ่ายครับ
สวัสดีค่ะ และท่านสุดท้ายไม่รู้ไปทำอะไรมาอนุดูเด็กลง
เด็กลงมากเลยครับ
อนุสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ค่ะตุ้ยเกียรติกมลค่ะ
วันนี้ได้รับเกียรติเพราะว่าอนุไม่ว่าง แต่ที่ตุ้ยมาวันนี้ไม่ได้มาได้ง่าย ๆ นะ มาได้เพราะว่า
ว่างครับผม
ไม่
แล้วก็แล้วก็ไม่ได้มีแค่ตุ้ยคนเดียวที่เปลี่ยนไป
ว่าง ทำไมคะ
วันนี้เราได้รับเกียรติจาก คุณพี่เจนเจนครับ
ไม่ใช่
ขอเพลงหนึ่ง
ใคร
แค่ทำเหมือนกันเอออ่ะถามคุณตุ้ยบ้างตอนนี้คุณตุ้ยมีผลงานอะไรบ้าง
อ่าตอนนี้ถ่ายละครอยู่ครับวิมานเมขลาครับครับผม
อุ้ยทางช่องไหน
อ่าทางทางช่องสามครับผมครับผมปิดกล้อง้แล้วปิดกล้องแล้ว
โอ เดี๋ยวนี้ต้องปฏิบัติหน้าที่แทนอนุนะคะ
ครับผมยินดีครับ
กรรมการสี่ท่านของเรานะคะและอีกหนึ่งเสียงหนึ่งดาวของเราจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์ค่ะ นี่เป็นสิ่งที่ห้าของเราในรายการ
ครับ ผูกไทใส่สูตรมาอย่างเรียบร้อย่ฮะ
ใช เรียบร้อยหน้าตานี่ถ้าผู้หญิงแต่งบางๆแต่ถ้าตรงกลางปากแดงมาก
ครับผม
<laughs> เอาล่ะ วันนี้จะมีโชว์อะไรบ้าง
วันนี้ก็เช่นเคยครับเรามี วี ที อาร์ มาให้เรียกน้ำย่อยเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าเชิญครับ
สามโชว์ในวันนี้มีอะไรบ้างดูค่ะ
ผมชื่อล่ามาจากเชียงราย ก่อนอื่นผมขอเพิ่มพลังด้วยไอ้นี่ ปีกไก่
วันนี้ผมอาจารย์เชา ขอมาเป็นมนุษย์ท้าพิสูจน์อีกสักคนนะครับ
อ่ะนี่ก็บับปะนี่ก็บะมี นี่ก็บัดเจอ อ่ะเดี๋ยวกำลังหาของที่มาใจโชว์ในรายการอยู่ครับเดี๋ยวรับรองได้ดูกันเต็มอิ่มแน่นอนครับ
ไม่รู้ว่าสามโชว์นี่โชว์อะไรบ้าง
ถูกต้อง
แต่เดี๋ยวเรามีอุปกรณ์ให้เล่นร่วมสนุกเล่นกันสักนิดหนึ่ง
นี่คือกล่องที่เกี่ยวข้องกับโชว์แรกของเราเราจะให้คณะกรรมการของเราพิสูจน์ว่า
ทำยังไงครับ
มันคืออะไรไปเลยไหมฮะ
ค่ะ
ทำยังไง
เริ่มจากคุณหมอก้องครับ
ไม่ต้องทำอะไร
ให้
ล้วงล้วง
เรื่องล้วงเรื่องล้วงไปนู่นเลยค่ะคุณตุ้ย
ไปทางหัวแถวก่อนหัวแถวที่ล้วงควักโอ้โห
โอเคถ้าสามคนนี้
ล้วงล้วงแล้วต่อด้วยควัก
เพิ่งจะมาครั้งแรกให้บีบหัวใจกันแล้ว
ห้ามบอกนะครับว่าล้วงไปแล้วเจออะไรบ้างแต่ขอว่าคือกล่องเราเปราะบางมาก
เดี๋ยวขนาดกรรมการมันอยู่มานานมันยังทำหน้าอย่างเงี้ย แล้วผมเพิ่งมาเนี่ย
ถ้าไม่กล้าจะให้น้องปากแดงมาล้วงแทน
เออ
เอาละ อ่ะเดี๋ยวนะ
ล้วงเลย
ไหนไหนว่าน้องเขาอ่ะมาแล้วล้วงเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะให้สองหนุ่มเนี่ยหอมแก้มเป็นการตอบแทน ให้เลือกว่าเอาหรือไม่เอาชีวิตนี้คุณไม่มีทางมีตุ้ยข้างซ้ายแล้วก้องข้างขวาแน่ๆ
เอาไม่เอา
เอาค่ะ
มันต้องอย่างนี้ลูกแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว ถามก่อนไหม ถามก่อนไหม
ก็เห็นมึงสองคนไปลากมาโอเคไหมคุณโอเคไหม
เป็นเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกอะไรเป็นการตอบแทนแล้วกันล้วงแทนพี่หน่อย
ล้วงเลยล้วงของใครก่อนดีล้วงของใครก่อน
ดี
เออ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อ
ค่ะ
เติ้ลค่ะ
เติ้ลมีชื่อในวงการไหมคะ
บุญคลิป ใช่ป่าวะไม่ใช่
รุ่นรุ่นนี้ไม่ต้องถึงขั้นคลิป
ชื่อชื่อในวงการคืออะไรคะ
ลิตเติ้ล
ลิตเติ้ล
แหมชื่อน่ารักจังเลยอ่ะ
ดีนะกูเพิ่งเลิกเป็น
ห้ามสะบัด
เติ้ลนะเติ้ลล้วงเติ้ลล้วงเติ้ลล้วง
ให้รู้ว่าข้างในเป็นอะไร
หลับตา
เติ้ลบอก
ไม่ได้บอกว่าอะไรนะ
หน้าใหญ่
เฮ้ยได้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 
น้ำตาจะไหลแล้วอ่ะ
เออไม่ใช่
ห้ามมองครับผม
น้ำตาจะไหลด้วยไม่ได้กลัวของในกล่อง ตื่นเต้นกับของรางวัล
อ้าวไหนๆก็ล้วงแล้วนะ
รางวัล
หน้าเธอนี่ช่างเนียนเหมือนพระจันทร์เลย
พระจันทร์มันเนียนเหรอครับ สุดยอด
และแล้วและแล้วกูก็ค้นพบตัวเองแล้ว
เอาฟินปิดท้ายเมื่อกี้ตุ้ยนานมาก
ซึ่งพี่ก้องจะต้อง
มือท้ายอย่าให้ไว
ไม่ได้เดี๋ยวผิดผีพี่เขาไม่ได้หรอก
อืม
นี่ผมไม่เข้าใจว่า คอมเมนต์เราเนี่ยต้องทำขนาดนี้เลยเหรอครับ
ไม่เคยยอม ถ้าถ้าล้วงแล้วได้แบบนั้นเหรอแพทไปล้วงกันเถอะว่า
จะเอาแบบนี้ อ่ะได้จะเอาแบบนี้เอาขอตัวแทนคนหนึ่ง
อ่ะขอบคุณน้องต้นพี่ต้นขอบคุณค่ะ
จบนะจบนะสรุปสรุปตุ้ยกล้องไม่ต้องล้วงนะ
ครับผม
สองหนุ่มล้วงไปแล้ว
ครับ
สุภาพสตรี
ไปดีกว่า
โอ้ย
รู้แล้วรู้แล้วเก็บไปเลยเปลี่ยนหน้ากลัวเลย
เยลลี่ลดไข้แค่นี้ก็ทำเป็นกลัวไปได้
เออแค่นี้ก็ทำเป็นกลัว
อะไรเยลลี่ลดไข้คุณยังรู้สึกแค่ล้วงกับสิ่งที่คุณไม่เห็นเจลลดไข้คุณยังขยะแขยงเลยใช่ไหมแต่ของที่เราจะมาโชว์ในวันนี้เป็นของจริง
ๆอืม
เป็นเจลลดไข้จริง
ๆเป็นเจลลดไข้จริงๆเฮ้ย ตากันยังไงล่ะ
ขอของจริงเลยดีกว่า
ของนี้ดีกว่า
นี่คือ ตัวด้วงครับ
ด้วง
อ๋อด้วง
เอาละสิครับโชว์ชุดนี้เกี่ยวกับด้วงซึ่งดูหน้ากรรมการแต่ละคนเหมือนจะไม่ค่อยถูกจริตกับเจ้าสิ่งนี้เท่าไหร่ถึงแม้ว่าด้วงในชามนี้จะตายแล้วก็ตาม
เฮ้ยแต่เราไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องพวกอะไรอย่างเงี้ยเรามีผู้เชี่ยวชาญมาไหม
ได้ถ้างั้นขอเชิญคุณแม็กซ์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม็กซ์
คุณแม็กซ์อันนี้คือเขาเรียกว่า
ด้วงสาคู
ด้วงสาคู
หรือด้วงมะพร้าวครับผม
ด้วงมะพร้าว
ครับ
ด้วงนี่มันมีกี่ชนิดครับ
ด้วง
มีด้วงมะพร้าวมีด้วงอะไรอีก
มันจริงๆแล้วมันมีชนิดเดียวกันมันอยู่ที่แต่ละภาคมากกว่า
ครับ
เช่นใต้ก็จะบอกว่าเป็นด้วงสาคู
ด้วงสาคู
ถ้าเป็นเหนือก็จะเป็นด้วงมะพร้าว ชื่อมันก็บอกก็คือคือว่าสาคูคือใช้ต้นสาคูเลี้ยงหรือว่าเกิดจากต้นสาคูแต่ภาคเหนือนี่คือไม่มีต้นสาคู
ครับ
ก็จะเป็นเกิดจากมะพร้าวแทน
คืออย่างอย่างคุณแม็กซ์เนี่ยเขาทำอาชีพเลี้ยงเลี้ยงด้วงโดยเฉพาะ
ไม่ใช่ครับทำธุรกิจด้วงเสริมแต่จริงๆแล้วทำด้าน photo แล้วก็คอมพิวเตอร์กราฟิก
ด้วงเขาใช้ทำอะไรได้บ้าง
ตรงนี้เหรอฮะ
ค่ะ
ทานเป็นหลัก
เขาใช้ทานเป็นหลัก
ใช่
คืออันนี้คือเขาไว้รับประทานวิธีการรับประทานเขารับประทานยังไงอะ
รับประทานส่วนใหญ่ภาคเหนือก็ตำน้ำพริก
เอาด้วงมาตำ
พริกด้วง
ทอด
ทำสักหนึ่งเมนูซิที่เขากินกินกันนะเออ
ตรงนี้เดี๋ยวผมเตรียมให้ผมไม่กล้า
อ้าว
ทำไมกล้า
ทำไมอะฮะ
คุณทำฟาร์มด้วง
ทำฟาร์มด้วงแล้วไม่กล้าทานได้ยังไง
เมื่อคุณแม็กปฏิเสธที่จะทานด้วงที่น้อยคนจะกล้าลิ้มลองแต่โชว์ชุดนี้นะครับใช่ว่าจะยุติเพียงเท่านี้เขามีผู้ช่วยเป็นมนุษย์กินด้วงที่กรรมการต้องให้ดาวเขาคนนี้ครับ
ขอเชิญคุณรัตนชัยวังใจค่ะ คุณเนตรทานตัวด้วงมานานหรือยังคะ
ก็ยังไม่นาน
ยังไม่นาน
ครับ
มันอร่อยยังไง ครั้งแรกที่
มันมันอร่อย
ก็คืออร่อยอ่ะ
ครับผม
ครั้งแรกครั้งแรกที่ให้กินนี่คือเรากินสมัครใจหรือว่ามีคนมาหลอกเรา
สมัครใจครับ
เหรอ เห็นเขาทานกันก็ทาน
ครับ
อ่ะเอางี้เทสให้เราดูหน่อยแล้วกันอันนี้ว่าทานมันเป็นยังไง
อ๋อตัวนี้เหรอครับ
นี่มันตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
มันตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแต่สด
ตายแต่สด
แซ่บ
ก็คือเหมือน
กินเป็นซาซิมิเลยเนาะ
นั่นน่ะดิ
อันนี้จะมัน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 
มันเหรอ
ครับ
เดี๋ยวไปทอดให้กล้องหน่อย
โอ้มันกินอร่อยเนาะ
มันดูน่ากินเลย
คุณกินได้ทีเดียวสองตัวเลยเหรอ
มันมีมันมีประโยชน์อะไรกับร่างกายคะคุณแน่
เออ
เป็นโปรตีน
มันมันมันก็เหมือนกับแมลงทอดทั่วไปมีโปรตีน
ชูกำลังสำหรับผู้ชายปึงปังไหม
มีส่วนครับมีส่วน
มีส่วน
เอ้าเฮ้ย
มีส่วน
เอาเอากลับบ้านก่อนโอ้ช่วงนี้ยิ่ง
เดี๋ยว
แย่ๆอยู่
คุณอย่าไปกินเพิ่มเลย คุณกินเลยที่รถดีกว่า
อ๋อ
ดูสิคนบ้านเดียวกันเขาหยอกกันอีก
เออ
ครับเอางี้หมอก้องครับมีความรู้เรื่องด้วงไหมฮะว่าทานเข้าไปแล้วเป็นไงบ้าง
มันก็เป็นโปรตีนอ่ะพวกแมลงอ่ะเขาก็กินกันก็เป็นเสริมโปรตีนก็เป็นอาหารคนก็กินได้มีตั้งหลายชนิดนะครับ
กินแค่นี้มันปกติมากสำหรับจะมาเอาดาวในรายการ
ครับมีมากกว่านั้นแน่นอน
ขออุปกรณ์ค่ะ
ของจริงมาเลย
อันนี้คือสดๆเหรอ
เฮ้ยมันดิ้นได้
เฮ้ยมันดิ้นได้วะ
โอ้โห
โอ้ย
ไม่ชอบอะไรที่มันดูยั้วเยี้ย
โอ้ยดู
เดี๋ยวเราจะให้กรรมการนะคะดูที่โต๊ะแต่ใครจะยกไปให้กรรมการดู
ผมยกก็ได้
ไม่ต้องไม่ต้องเห็นแล้ว
ยกไปให้ดูแหม
รู้แล้ว
น่ากลัวนะ
รู้แล้ว
จะให้ดูไงว่ามันมันเป็นยังไงเนี่ยดูดิ
โอ้มันกล้าจับด้วยนะไอ้เหว
เคยดูนี่นะทายาทอสูรละ
ไม่ใช่อันนั้นตะขาบแล้วเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าด้วงนี่มันกัดมือด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
กัดเจ็บไหมครับ
เจ็บเปลือกมะพร้าวที่เป็นลำเนาะต้นมะพร้าวเป็นตอไปโค่นโค่นต้นได้อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันไม่ธรรมดา
พี่ทานแบบนี้เอาแช่น้ำปลาไหมครับ
ไม่
ก็
ไม่
แล้วแต่ครับ
กินสดกินสดอะโชว์ให้ดูหน่อย
เอาตะเกียบเนาะ
ครับผม
เดี๋
ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยต่อหน้าคุณชมพู่ให้ผมดูหน่อย
กินไม่คิดเลย
เอาแบบใกล้ๆกัน
มันจะตกมันจะตกโอ้โห
กินกินกินเลย
มันยังยั้วอยู่เลยอ่ะยั้วเยอะ
รับ
โอเคโอเคโอเค
โอเคไหมฮะโอเค
กินต่อหน้าตุ้ยสักตัวหนึ่ง
เออ
มากินต่อหน้าตุ้ยสักตัวหนึ่ง
โอ้โหอ้วนมากอ่ะ แล้วไม่มีอะไรกินหรือไงเราคือตรงตรงปากมันมันเป็นแง่งอย่างเงี้ย
กัดเขาบอก
อันนี้อันนี้อันนี้กัดครับกัดลิ้นเจ็บด้วย
อ่า
ใส่ถ่านกี่ก้อนวะเนี่ย โอ้ย
โอ้โห เอาไป
อันนี้ได้เวลาที่คุณจะต้องให้ดาวกับโชว์ชุดนี้แล้วนะคะ
คนดูในห้องส่งพร้อมนะครับ คณะกรรมการของเรา พร้อมนะครับ ท้าพิสูจน์ Return เชิญให้ดาวครับ
มาแล้วหนึ่งดาว สองดาว และสาม
สามดาวครับ
ถามคุณชมพู่ก่อนว่าทำไมไม่ให้
เป็นเป็นสิ่งที่เวลาคนกินอ่ะเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่ทานเพราะว่าเราก็เห็นเขาแชร์ใน Facebook มาเยอะว่าตอนนี้เขาก็นิยมกินกันเพราะมีโปรตีนใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเราเห็นเยอะอย่างเกาหลีเงี้ยปลาหมึกที่เขากินสดๆดุงดิ้งดุงดิ้งอะค่ะเอาเข้าปากก็เป็นเรื่องปกติแต่เรารู้สึกว่ามันไม่แปลกพอสำหรับท้าพิสูจน์เพราะว่าคนกินกันเป็นเรื่องปกติแล้ว
ครับนะคะไม่ใช่เรื่องใหม่พี่ตุ้ยล่ะคะทำไมถึงให้
อาจจะเป็นเพราะของเราไม่ชินมั้งครับ ผมไม่เคยรู้อะว่าว่าไอตัวอันเนี้ย
มันกินอย่างนี้
จะกินอย่างนี้ได้ด้วยอะไรเงี้ยถ้ามันตายแล้วสิเออโอเคเพราะว่าผมก็กินพวกรถด่วนพวกตะกแตนเหมือนกันแต่อย่างเงี้ย
รู้สึกว่าแปลกที่กินเป็นๆ
ใช่มันมันแปลกไปก็ทำให้สุกก็ก่อนก็ได้มั้งเราให้กิน
ฟาร์มอยู่ที่ไหนนะคะฟาร์มด้วง
เชียงรายครับผมเชียงราย
ชื่อฟาร์มว่า
เบญจรัตน์ฟาร์ม
เอาละค่ะขอขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
พี่หอมเอาแซ่มาทำไมครับ
บอกให้รู้ว่าเป็นคนจีน
ทำไมอ่ะ
แซ่
แต่แซ่ที่เราเคยมีโชว์มาแล้วไม่ใช่เหรอ
มีแล้ว
ใช่ค่ะกรรมการเราก็เคยเล่นแล้ว
ใช่
แต่วันนี้เรามีกรรมการใหม่มา
ครับ
เขายังไม่เคยเล่นแซ่คุณเคยไหมคะ
เขาเคยเล่นแต่เข็มขัดกับกุญแจมือครับ
แล้วก็เอาเทียนลนจะบ้าเหรอคนละแท้กันเคยได้ลองแบบในฉากละครค่อนข้างจะฟาดยากอยู่ถ้าคนฟาดไม่เป็นจะฟาดเข้าหน้าตัวเอง
อ๋องั้นปรบมือให้ตุ้ยหน่อยค่ะ
ช่วงหน้ามาให้กำลังใจหนุ่มตุ้ยเพื่อพิสูจน์เรื่องแซ่กันครับ
แพทเคยถือแล้ว
ธรรมดามาก
นี่ครับแต่นั่นมันแพทดิตุ้ย
ท้าพิสูจน์ Return
พวกเรา
ท้าพิสูจน์ Return ถ้าคุณผู้ชมอยากชมพวกเราย้อนหลังนะครับ
สับตะไคร้ได้ที่นี่เลยค่ะ
Subscribe ได้ที่นี่เลยครับ